พระเจ้าเอกทัศกษัตริย์พระองค์สุดท้ายของกรุงศรีในเอกสารฝ่ายพม่า เมื่อกล่าวถึงพระเจ้าเอกทัศกษัตริย์พระองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา ภาพจำที่ได้จากพระราชพงศาวดารแบบเรียนประวัติศาสตร์ไทย คำเล่าขานและอื่นๆเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือเป็นกษัตริย์ที่ไม่ใส่ใจกิจการบ้านเมือง ลุ่มหลงแต่สนมนางใน กดขี่ข่มเหงข้าราชการและประชาชน โดยเฉพาะเมื่อเกิดสงครามกับพม่าไม่ทรงอนุญาตให้ยิงปืนใหญ่ ด้วยเกรงบรรดาพระสนมจะตกอกตกใจกันและอื่นๆ แต่ในเอกสารหลักฐานฝ่ายพม่ากลับบันทึกถึงพระเจ้าเอกทัศแตกต่างออกไป เอกสารที่ว่าคือ มหาราชวงศ์พงศาวดารพม่า ตอนหนึ่งกล่าวถึงบทบาทของพระองค์ช่วงใกล้เสียกรุงศรีอยุธยาว่า ฝ่ายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา พระเจ้าเอกทัศพระองค์ได้จัดให้ออกมารบครั้งใดก็มิได้ชนะ มีแต่พ่ายแพ้แตกหนีล้มตายไปทุกที ถึงกระนั้นก็ดีพระองค์มิได้ทรงย่อท้อหย่อนพระหัตถ์เลย พระองค์ทรงรับสั่งให้ช่างก่อสร้างทำเรือรบและเรือกำปั่นเป็นอันมาก ครั้นช่างทำเรือเหล่านั้นเสร็จแล้ว พระองค์ทรงรับสั่งให้พลทหารทั้งปวงเอาปืนใหญ่น้อยบรรทุกเรือนั้นทุกๆลำแล้วทรงรับสั่งให้พลทหารถอยเอาเรือเหล่านั้นไปรักษาทางน้ำไว้โดยแน่นหนา เมื่อพระองค์จัดทางน้ำเสร็จแล้วพระองค์ทรงรับสั่งให้พลทหารก่อสร้างทำป้อมอิฐสำหรับสู้รบให้ล้อมพระนครห้าสิบป้อมแต่ป้อมที่ทำนั้นห่างจากคูเมืองไปห้าร้อยเส้นรับสั่งให้ทำทั้งกลางวันและกลางคืน ครั้นทำเสร็จแล้วรับสั่งให้เอาเสบียงอาหารทั้งปวงเข้าไว้ในป้อมนั้น แล้วรับสั่งให้พลทหารเอาปืนใหญ่น้อยศาสตราอาวุธทั้งปวงขึ้นรักษาอยู่ที่ป้อมนั้นโดยกวดขัน แล้วทรงรับสั่งให้ลงขวากช้างขวากม้าขวากคนแลหนามเสี้ยน แลขุดลวงดักไว้ให้ข้าศึกตกทุกหนทุกแห่ง ฝ่ายทางน้ำเล่าพระองค์ทรงรับสั่งให้ลงขวากหนามแลตอไม้ทั้งปวงไว้มิให้ข้าศึกเข้ามาได้ครั้นทรงจัดเสร็จแล้วก็ให้รักษาตั้งมั่นอยู่ ในขณะนั้นพระเจ้าช้างเผือกกรุงอังวะ มีท้องตราเร่งมาว่าให้แม่ทัพและนายกองทั้งปวงจงตั้งใจรีบเร่งตีกรุงศรีอยุธยาให้แตกโดยเร็วอย่าให้ช้า ครั้นแม่ทัพทั้งสองและนายทัพนายกองทั้งปวงได้ทราบทรงพระกระแสรับสั่งดังนั้น จึงได้ประชุมปรึกษากันในเวลานั้นมหานอนทาแม่ทัพพูดว่า ด้วยเราได้เอาบุญบารมีพระเดชพระคุณเจ้าของเราทูลเกล้าทูลกระหม่อม ยกพอยุหอโยธาทัพมาตี กรุงศรีอยุธยา นั้นเราได้เข้าตีหัวเมืองใหญ่น้อยตามรายทางได้แก่เราทั้งสิ้นแล้ว บัดนี้เราได้ยกเข้ามาถึงชานเมืองกรุงศรีอยุธยาแล้วเข้าล้อมไว้ ฝ่ายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็ได้ทรงจัดให้พลช้างพลม้าแลพลทหารทั้งปวงยกออกมาตีกองทัพเราหลายครั้งหลายหนก็มีแต่พ่ายแพ้แตกหนีล้มตายไปทุกครั้งทุกที เราจับเป็นไว้ได้ก็มาก ถึงกระนั้นก็ดีพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา พระเจ้าเอกทัตก็มิได้ย่อท้อหย่อนพระหัตถ์เลย บัดนี้พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็ทรงสร้างป้อมห้าสิบป้อมตั้งสู้รบอยู่นอกกำแพงเมืองโดยแน่นหนานั้น พวกท่านทั้งหลายจะทำอย่างไร แต่เรานั้นคิดจะขุดอุโมงค์เช่นพระมโหสถเชื้อหน่อพุทธางกูล เมื่อครั้งทรงขุดอุโมงค์ไปรับพระราชบุตรีบุตราซึ่งทรงพระนามว่า ปัญจลจันทีแลบริวารนั้นโดยเหตุนี้เราก็จะสร้างเมืองใกล้เคียงกับกรุงศรีอยุธยาขึ้นเมืองหนึ่ง เมื่อสร้างสำเร็จแล้วเราก็จะขุดอุโมงค์เข้าไปในกรุงศรีอยุธยา ถ้าทอลุถึงในเมืองแล้วเราก็จะจับพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาและพระมเหสีพระราชโอรสทั้งปวงให้จงได้ เมื่อมหานนทาแม่ทัพพูดดังนั้นสีหาปตาแม่ทัพและนายกองทั้งปวงก็เห็นชอบพร้อมกัน พม่าในเวลานั้นไม่ใช่มิตรประเทศ แต่คือศัตรูที่ทำศึกกันจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเขียนสรรเสริญเอาใจผู้นำไทยแต่อย่างใด หรือพระเจ้าเอกทัตจะทรงเป็นแพะในเหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยา